สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 463 และ 464 นะครับ เดี๋ยวไปดู 463 กันก่อน ภารกิจที่ 463 นะครับ เอาชีวิตรอดจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกนะครับ จะเจอกับซอสวาสเปียตอนไจแอนและเมอริกนะครับ แล้วก็เมอริกฝั่งศัตรูนั้นจะเคลื่อนที่ได้ไวมาก control unit ได้ทุกรูปแบบครับผม เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก่อนนะครับ ถ้าแพ้ค่อยว่ากันตามธรรมเนียมของช่องนี้นั่นเอง เป็นการท้าทายเล็กๆน้อยๆครับ เอาล่ะเขาไม่ได้บอกว่ามีเป็นอาชิดอนหรือเมจิคิวมานะครับ เพราะฉะนั้นพี่อาร์มคิดว่าเราน่าจะจุกถ่วงเวลาได้นะ เป็นภารกิจเอาชีวิตรอดใช่ไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าเขาเพียงแต่เอาชีวิตรอด ให้ได้ ซึ่งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น stick war เก็บแร่กันไปก่อน เข้ามากันยังไม่มา คนเก็บแร่ 8 คนเป็นเป้าหมายของเรานะครับ เพื่อให้การเก็บแร่นั้นรวดเร็วนั่นเอง เข้ามากันแล้วครับ เราก็แน่นอนว่าจูครับ การจุกซอสวาดการจุกสเปียตอน หรือแม้แต่กระทั่งการจุกคนยักษ์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถึงแม้จะมีเมอริกมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราจะสู้เป็นอะไรดีเป็นสเปียตอนมาหนึ่งคนก่อน จากนั้นก็เป็นอาชิดอน หรือเอาเป็นจอมเวทไปเลยดี แต่ถ้าเป็นจอมเวทเราอาจจะรับมือกับคนยักษ์ได้ยากหน่อย โอเค ตัดสินใจเอาเป็น นักนูแล้วกันนะครับ นักนูสเปียตอน สเปียตอนก็จะแทงให้ นักนูยิงจากข้างหลัง เราก็จะได้รับชัยชนะได้โดยง่ายนั่นเอง ไหม <laughs> มันมีคำว่าไหมไหมด้วยนะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะได้จริงๆซะหน่อย แต่อาจจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินละแล้วคนยักษ์มาแล้วก็เมอร์ลิกมาครับ ซึ่งโอ้ทางนั้นก็เป็นภารกิจซุปเปอร์จูกไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ มันก็จะจบกันง่ายๆ แบบนั้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เมอร์ลิกก็ได้เดินทางไปที่หน้าบ้านเราแล้วนะ ซึ่งก็เขาก็จะต้องปะทะกับสเปียตอนแล้วก็นักธนูใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สั่งโจมตีเลยแล้วกันเนาะ ชืบหลบ โอ้โห หลบไม่พ้น ตายแล้วเนี่ย ไม่รอด เอาล่ะ เราปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ลากเขากลับบ้านดีกว่าครับ เป็นสเปียตอนกับจุกได้ไม่ต้องกลัว เพียงแต่ว่าการกดกันอาจจะ ไม่ได้ดีอะไรมากนัก อาจจะกดกันไม่ได้ก็ช่างมันครับ เราก็ม้วนหน้าม้วนหลังอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นบนลงล่าง ชื้อแบบนี้ โอ้โห สบายสบาย ไหม อีกแล้ว ไม่ใช่สบายสบายธรรมดา มันมีคำว่าไหมต่อท้ายด้วยนะครับ แต่จะเห็นได้ว่านักธนูเราก็ยิงเมอริกไม่เข้านะ หรือนักธนูเราอาจจะน้อยเกินไปนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยนักธนูยังมาไม่ถึงตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ภารกิจ Survive Until Sunset เนี่ยทำไมคนยักษ์เข้ามากันเบิ่มๆเลยครับ นักธนูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มาตีเมอร์ลิกเขาละ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ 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 กลับบ้านดีกว่าครับรถวาดมาจุกดีกว่า เดี๋ยวเราดึงเขากลับบ้านนะครับ ดึงเขากลับบ้านแล้วก็ ค่อยสั่งโจมตีแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับวิ่งยาวครับเดี๋ยวก่อนนะไอ้ภารกิจเอาชีวิตรอดเนี่ยเราเอาชีวิตรอดได้แน่ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เราจะชนะครับเนี่ยหรือเราต้องกำจัดศัตรูให้หมดตอนนี้นักธนูเราได้ระดมโจมตีแล้วนะเมอร์ลิกหายไปหนึ่งครับเยี่ยมตอนนี้ก็ไล่โจมตีคนยกมันยักษ์ไป นักธนูเราก็เยอะแยะมากมายพี่อาร์มก็คงจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับจุกไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ถอยกลับบ้านด่วนๆถอยไปเลยถอยไปเลยโอ้โหนักธนูตายหนึ่งคนเก็บแร่ตายหนึ่งครับจริงๆเราเอา Castle Archidon ยิงก็ได้นะเราก็ต้องสร้างนักธนู ออกมาสำรองด้วยนะครับตอนนี้นะดึงก็กลับบ้านเหมือนเดิมครับแล้ววันนี้มันจะชนะกันไหมเนี่ยฮะไปออกมาเก็บแร่ออกมาทำอะไรได้แล้วครับตอนนี้ถ้าเราสามารถจัดการกับซอสวาดเขาได้หมดชัยชนะก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับเราอาจจะมีสิทธิ์ชนะก็ได้นะคนยักษ์มาหาเราเนี่ย นั่นแหละคนยักษ์ต้องเชื่อฟังเรา จงเป็นยักษ์ที่ว่านอนสอนง่ายไอ้ยักษ์คนนั้นว่านอนสอนยากเหลือเกิน มานี่มานี่มานี่ตายเยี่ยมอย่าเป็นยักษ์ที่ว่านอนสอนยากมาหาเราบอกว่ามาหาเราก็ให้มาหาเราเฮ้ยที่เขาไปกันอีกแล้วโอ้นักธนูเราตายไปอีกทั้งสองคนนะบอกให้มาหาเรา ไม่เชื่อเราเนี่ยไม่เชื่อฟังเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดึงเขากลับบ้านให้ได้ครับ Castle Archidon เราก็สามารถยิงยักษ์ตายได้นะสามารถจุกได้เหมือนกันนะครับใช้เขาได้เหมือนกันแต่ถ้าใช้เป็นนักธนูเราจะดีกว่าถึงแม้นักธนูเราจะอาจจะยิงเบากว่าก็ไม่เป็นไรช่างเขาเถอะ เฉียงล่างขึ้นบน ย่ำมาย่ำมาเราวิ่งสวนเลยครับเราวิ่งสวน วิ่งสวนวิ่งไล่ ยักษ์ตัวนั้นตายตายไปอีกสอง เอ้ยทำไมเราจูไม่ค่อยผ่านไม่ค่อยพ้น ตายไปอีกแล้วครับต้องวิ่งกลับบ้านอีกแล้วนะเอ้ยนี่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 คนเก็บแร่ครับคนเก็บแร่ครับใช้คนเก็บแร่จูก็ได้ครับถ่วงเวลาไว้เยี่ยมโอเคเขาก็ตายไปแล้วก็ นักธนูยิงข้างหลัง ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็สามารถที่จะ พอจะฆ่าเขาได้นะครับโอเคไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอดแต่ต้องฆ่าฝั่งศัตรูให้หมดด้วยนะครับ7นาที46วินาทีนะครับเวลาก็พี่อาร์มน่าจะช้าไปนะถ้าใช้จอเวทน่าจะเร็วกว่านี้ต่อไป464ครับภารกิจที่464นะครับเจอกับ Voltaic Miner Spearton และ Giant นะครับส่วนฝั่งกาเซียสนี่จะมาเป็น Sword Ward Archidon และ Magic Q control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับทำลายรูปปั้นศัตรูเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก่อนน้องๆแบบเข้าบึ้งเข้าช่องนี้มาใหม่ๆอาจจะงงไงทำไมต้องไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ใช่ไหมครับมันเป็นการ challenge นะ ถ้าเราใช้ skin ตั้งแต่แรกเนี่ยมันชนะง่ายไปนะครับ เราก็ challenge ตัวเองก่อนด้วยการไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin พี่อาร์มไม่รู้ว่าเราจะสามารถตีเขาเข้าหรือเปล่า โชว์โชว์โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้แต่จู้เขานะครับโอ้โหพี่เข้ามากันเพียบเลยครับ เราอาจจะต้อง หลบโอ้โหเกือบตาย พี่อาร์มจะขึ้นเป็นจอมเวทเลยนะครับ ถ้าเป็นภารกิจประมาณนี้จอมเวทเลยน่าจะดีกว่าแล้วก็ พยายามจู้เขาไว้ เกือบโดน เอาพี่เขาวิ่งกลับไปเก็บแร่อีก เราต้องการเงินอีกอีก400ถึงจะได้จอมเวทนะครับแต่เขามาเป็นนักนูละ ซึ่งเราก็จุกอยู่อย่างนี้แหละครับนักธนูเขายิงเราไม่โดนหรอกอุ้ยโดนสิเต็มๆเลยนะไม่โดนได้ไงถ้าเราได้นักธนูมาก็จะสบายขึ้นนะครับ โช60ก็เจ็บอยู่เราก็เจ็บอยู่เหมือนกันตายเลยทีเดียวเขาน่าจะมาบุกเราไหมไม่บุกครับถ้าไม่บุกเราก็จะสร้างจอมเวทอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับถ้าพี่อาร์มเอาจอมเวทไปลุยตอนนี้น่าจะแตกหมายถึงเราอะแตกเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาครับ เราถ่วงเวลาได้มากพอแล้วล่ะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเรากำลังจะได้สร้างจอมเวทคนที่2เลยนะ เรามีจอมเวท2คนเนี่ย เก่งกว่าเขาทั้งกองทัพนะครับบอกไว้ก่อนกองจอมเวทนี่คือ unit ที่ทรงพลังพลานุภาพมากเราถ่วงเวลาเขาได้มากพอจนสร้างจอมเวทได้2คนก็ฝั่งนู้นก็เตรียมแตกได้เลยครับ2คนจริงๆนี่สั่งบุกได้เลยนะเนี่ยแต่จะให้ดีให้อุ่นใจต้องมีสัก3คนเดี๋ยวเขามาละ กลับเข้าบ้านครับไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ บึ้มไปก่อน112เดี๋ยวเราบึ้มอีกทีหนึ่ง ปล่อยเขาเข้ามาพี่ปล่อยเขาเข้ามา ไม่ว่ากัน บึ้ม โอเคเดี๋ยวสเปียตอนเขาตายไปสักตัวหนึ่งพี่อาร์มจะ ออกไปลุยละ โอเคเรียบร้อย ลุยเลยครับไม่จำเป็นต้องรั้งรออะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวทางฝั่ง จอมเวทของเราทั้ง3คนก็จะอ้าวกลับบ้านไปแล้วกำลังพูดอยู่เลยว่าเดี๋ยวจอมเวทเราก็เคลียร์ให้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตามตีเขาเลยเขาจะกลับบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าเขากลับบ้านก็ไม่ใช่กลับบ้านเขาจะกลับเข้าป้อมหรือเปล่าถ้าเขากลับเข้าป้อมเราก็อาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ว่าเรา ไม่สามารถเข้าไปตีเขาในป้อมได้ถนัดมากนักนะครับแต่ทางฝั่งจอมเวทเรากำลังจะตายถ้าเราไม่ฆ่านักธนูเขา บึ้มนักธนูเยี่ยมเขากลับเข้าป้อมเราก็กลับบ้านบ้างครับ ตอนนี้เราได้เปรียบสุดๆไปแล้วโอ้โหไม่มีอะไรที่จะได้เปรียบมากกว่านี้แล้วครับเราก็รอสร้าง เขามาเขาออกเขาออกเขาออกเราเข้านะครับอย่างนี้แล้วเขาออกเราเข้าถึงเราจะไม่ได้คนไม่ได้ฆ่าคนเก็บแร่เขาก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็จะไม่ได้ยืนเขาก็จะไม่ได้ยืนแบบว่า ยืนสร้างกองทัพเฉยๆเขาก็จะต้องสูญเสียเพราะความสูญเสียสร้างทหารมาก็โดนเราฆ่าประมาณนี้ บึ้มหาย แล้วก็บึ้มบึ้มหายเยี่ยมเอาคนเก็บแร่ก็ได้ครับ คนเก็บแร่นี่แหละของมักของแซบเอามินเนี่ยนไอ้นี่เข้าไปครับเอามินเนี่ยนล่อไปครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลาะคนเก็บแร่เขา ทำลายเศรษฐกิจกัดกร่อนจากภายในเรานี่ยืนสบายเลยนะไม่มีใครทำอะไรเราเลยครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มไม่เอาไม่สบายแล้วตายไปแล้วครับ ไปสบายครับผม จอมเวทเราอาจจะตายไปก็จริงแต่เขาก็โอ้โห เรียกได้ว่ากองกำลังหายไปบานเบอร์ครับ บึ้ม 225 ตาย อ่ะรับธนูแทน อ้าว จะรับธนูแทนจอมเวทซะหน่อยจอมเวทก็ตายไปอีก ไม่เป็นไร มีจอมเวทอยู่ 4 คนนี่ก็ตึงแล้ว ตั้งรับได้ยาวๆนะครับ มาเป็น stick war เก็บแร่สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกต่อนะครับ พักนิดนึงก่อน จอมเวทก็สามารถจุกธนูได้นะครับ จุก Castle Archidon ได้เหมือนกัน Castle Archidon ที่พี่อาร์มเรียกเนี่ยก็คือ Castle Archer นั่นแหละ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องงงไปนะครับ พี่อาร์มพยายามจะเรียกแยกนะครับ ระหว่าง unit ที่ออกรบด้านนอกกับ unit ที่ อยู่ในบ้านนั่นเอง ก็เลยเรียกให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ แต่มันคือ Castle Archer นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้จริงๆเราสามารถจบเกมได้เลยนะครับ แต่พี่อาร์มรอ จอมเวทอีกคนนึงก่อน โอเค จอมเวทคนสุดท้ายออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จบได้เลย ตอนนี้มี Castle Archer ออกมาตั้งรับหนึ่งคนนะครับ นั่นหมายความว่าเขามี unit หรือมีการสร้าง unit ออกมาแล้ว แต่ว่าอยู่ในบ้านอยู่ในป้อมนะครับ เราไม่สนแล้วครับ เพราะว่าจอเวทเรา8ครับ บึ้ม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 หาย อันนี้พี่อาร์มปล่อยแล้วนะ ไม่บังคับแล้วนะครับ ปล่อยเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้โหกำลังเสริมเขาน้อยมากครับ เราน่าจะสามารถชนะได้แบบสบายๆ แค่ minion ที่เราเรียกออกมาเนี่ยก็น่าจะสามารถปราบกองทัพเขาได้หมดแล้วนะ โอ้โห มีฟ้าผ่าครับ ฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยง อย่าได้ประมาทเชียว โอเค จบประมาณนี้ครับผม 9 นาที 13 วิ ถ้าอัพมาจะไวกว่านี้นะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใช้ skin สายฟ้านะครับ ภารกิจสัปดาห์นี้ก็เป็นภารกิจเบาๆ สบายๆนะครับ แต่เหมือนกับว่าสัปดาห์หน้านี่มันจะเจอเราจะได้เจอกับพวก Second War หรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกันเอาละครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มพี่เซมเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ